เก่าไปใหม่มานะครับ วันนี้ครับเราได้ทำการซื้อเครื่องพับตัวใหม่นะครับ เครื่องพับตัวเก่าเราก็ ปลดระวางครับ ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ มันเป็น control แบบเก่านะฮะ ทำงานยากนะครับ แล้วก็ มีปัญหาจุกจิกจุกจิก เราเปลี่ยนใหม่ดีกว่า ได้ทำงานพับพวกรางหล่อให้ลูกค้าได้แบบ สมบูรณ์ไม่มีผิดพลาดนะครับ